Money Product วันนี้เริ่มต้นกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ได้รับรางวัลสถาบันตราสารหนี้ยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย Thailand Bond House of the Year 2014 จาก IFR Asia นิตยสารด้านตลาดเงินและตลาดทุนชั้นนำของภูมิภาคเอเชียเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันค่ะ ส่วนธนาคารธนชาตได้รับรางวัล The Best Co-Brand Card ในงาน Card and Payment Asia 2015 ซึ่งเป็นรางวัลการันตีความสำเร็จในฐานะผู้นำบัตรพรีเพดของเมืองไทยค่ะ มาต่อกันที่บลจ.กรุงไทยเปิดจำหน่ายกองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ FIF Enhance 14 ลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศ อายุโครงการ 6 เดือน ผลตอบแทนประมาณ 2.1% ต่อปี เสนอขายวันที่ 27 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2558 ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่บลจ.กรุงศรีเสนอขายกองทุนเปิดกรุงศรีตราสารหนี้ต่างประเทศ AI 6M13 อายุประมาณ 6 เดือน ลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ ลงทุนขั้นต่ำ 510,000 บาท ผลตอบแทนประมาณ 2.1% ต่อปี เสนอขายวันที่ 26 พฤษภาคม ถึง 2 มิถุนายน 2558 ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งค่ะ